แล้วเราไปถึงร้าน
ไปรอ ก็ไปถึงประมาณ9 โมง 9:30มั้ง
แล้วรอ
แล้วรอรถเขามารับ
รอรถเขามารับ
ใช่ครับเขาพาไปขึ้นเขามา
แต่ที่เราขนมาหมดนี่
ใช่ครับ เขียนว่าบางพระมีราคาบางพระอะไรประมาณนี้
เป็นตู้ที่ยังสามารถใช้งานได้
มีเหรียญอยู่ในตู้เยอะไหม
ได้ตรวจสอบแล้ว อยากจะให้โฆษก ภาคสองเป็นคนชี้แจงเล่า ข่าว
ก็สืบเนื่องจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเครื่องเล่น ตู้ม้าตู้เกม ตู้อะไรก็แล้วแต่ที่ สามารถที่จะ ใช้ในการเล่นการพนันได้ต้องไม่มี นะครับ และขณะนี้นะท่าน ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับท่านมารักษาการ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ท่านสั่งกำชับ นะครับว่า บ่อน ตู้ตีความหมายเองนะครับว่า มีไม่ได้ก็คือยังไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไปเก็บเอาไปซ่อนไว้ นะครับขณะนี้ท่านสั่งให้เอ็กซเรย์ทั้งหมด นะ8 จังหวัดในพื้นที่ต้องไม่มี ที่จะเป็นหูเป็นตาให้ตำรวจ นะไอ้ตู้พวกนี้มันไม่ได้ไปเสียบปลั๊ก นั่งเล่นอยู่แล้วไปจับได้นะมันซ่อนอยู่ที่ท่านรักษางานเราอยากรู้ตัวจริงๆนะครับเจ้าของสถานที่ที่มีอุปกรณ์ประเภทนี้ท่านเห็นอยู่เนี่ย จะบอกท่านไม่ทราบไม่รู้ว่ามันผิดก็ดูข่าวนี้แล้วกัน นะครับก็สืบหาตัวเจ้าของ แล้วก็สืบเส้นทางต่างๆว่ามันมาจากไหนและจะไปไหนนะครับต้องขอขอบคุณ นะครับ เจ้าที่ตำรวจสระแก้วนะครับที่ เดิมทีแล้วของสระแก้วเนี่ยเราเฝ้าระวังเรื่องของคนต่างด้าว นะครับที่หลบหนีเข้าเมือง เพื่อความมั่นใจนะครับว่าตำรวจของเรานะครับไม่ว่าจะภาค 2หรือเขตติดต่อภาค 2เราทำงานจริงจัง เดี๋ยวคงมีอีกนะครับรู้ข่าวอย่างนี้เดี๋ยวคงเจ้าของสถานที่ที่ครอบครองไอ้ตู้แบบนี้ ก็คงแจ้งเข้ามาทางช่องทางของท่าน รักษาการ นะครับ เนี่ยมันมีปตทศุลกากรมาด้วย แล้วก็รู้ว่าแผงวงจรนี้ประกอบที่ไหนมันมีร้านไหนเนี่ยบริก็ตามได้เพราะฉะนั้น คนที่ต่อ แบบนี้ก็อาจเป็น ของรับเดียวกัน นะการที่ผู้สื่อข่าวถามก็จะ ก็ต้องดูนะตู้นี้รูปแบบมันก็ต่อจากคนคนเดียวกัน นะถ้าอนาคตจับอีกได้อีกรอบหนึ่งเปิดแผงวงจรดูเหมือนกันมันก็น่าจะมาจากแหล่งเดียวกัน
ประเทศเราไม่มีแล้วต้องเป็นของนำเข้าก็เป็น อาจจะเป็นการรับไว้ช่วยซ่อนเร้นเนี่ย ตามพรบศุลกรฮะก็มีโทษ จำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับ4 เท่าราคาของหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ
ว่าตู้เกมนะตู้ม้าตู้ประมาณ 9,000 ถึง 12,000 ถือว่ามีความผิดด้วยนะครับเรื่องการซ่อนเร้นนำพาอะไรทั้งหมด ใครเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่มีของประเภทนี้อยู่ นะเอาออกมานะครับแล้วก็รายงานของเจ้าที่ช่องทางของ Grabbing Report นะของท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2